ต้องอดทนแล้วแหละ
ไม่อดทน ไปนะ
สวัสดี
สวัสดี
อันนี้นอนที่สวนใช่ไหม เป็นไงบ้างอะนอนหลับสบายไหม
สบาย
เย็นดีไหม ไม่ต้องมีแอร์ก็ได้เนาะ
เย็น ใช่ มีแต่พัดลมก็ได้
ใช่ไหม อาใส่รองเท้าไปเดี๋ยวไปให้อาหารปลากันไป ปลาอยาก กินอาหารแล้วไป
แต่ว่าไม่อยาก
พ่อไปนะถ้างั้นนะ
ใส่รองเท้าอยากให้ใครก็ได้อุ้ม
ถ้าอุ้มก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะสิ
แต่ว่าน้องก็ไม่อยากโดนไอ้เพราะว่าน้องก็
ไม่เปียกมากหรอกเพราะว่า เดี๋ยวก็ไปเล่นน้ำกันแล้ว
น้ำไปไหนอ่ะ
เล่นน้ำที่บ่อน้ำพุร้อนไง ไปให้อาหารปลากันแล้วนะพ่อไปแล้วนะ ใส่รองเท้ามาเถอะ
โอ๊ยไม่ชอบ
ชอบเด้อนู่นรองเท้าสีม่วงอยู่ข้างในเนาะ
ไม่เอาน้องไม่ชอบ
เมื่อคืนฝนตก นิดหน่อย หมอกก็เยอะอยู่ดี บรรยากาศในสวนวันนี้โอ้โห ฟิน บ้าน ไม่อยากทำตรงนี้เดี๋ยววันนี้จะตัดหญ้าตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราจะเห็นพื้นที่ จะได้มากางเต็นท์กันช่วง หน้าหนาว Very good ดูหมอกตรงนั้นสิ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากัน ปลาหิวแล้วแหละเมื่อวานได้กินแต่ อะไรนะ ขนมปังบูด ผมมาเลี้ยงแล้วเนี่ย นี่มีอะไรให้ดูมีอะไรให้ดู นี่ต้นกล้วยใช่ไหม นี่เดี๋ยวเอาอะไรให้ดู คือฟางข้าวอะที่เราเอามาห่มมันใช่ไหม มันออกมาเป็นข้าวเว้ย เฮ้ยแม่งสุดยอดเลยดูดิ ข้าวนี่เป็นรวงเลยเนี่ย เดี๋ยวพอข้าวสุกเนี่ยเห็นไหมข้าว ดูโฟกัสเลย นี่รวงข้าวเลยเนี่ย ข้าวที่เรากินกันเนี่ย แต่ไม่รู้ข้าวพันธุ์อะไรนะ โอ้ย นั่น ดูสิ เห็นไหมข้าว สุดยอดนะ มีหลายต้นด้วยนะไม่ต้นเดียวข้าวอะ ข้าวตรงนั้นอะ นี่กล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง นี่บ่อปลาของเรา อาทิตย์หน้าน่าจะทำกระชังเสร็จมั้ง คิดว่า อีก2 อาทิตย์ไม่น่าเกินกระชัง ศาลา ตรงนั้น ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นศาลา กระชังปลาจะมาอยู่ในนี้เลี้ยงปลาทับทิม นะ นั่น แม่และเด็ก ของเรา กำลังเดินทางมา บรรยากาศดีมากเลย เงียบสงบเมื่อคืนได้ยินเสียง จิ้งหรีด กบตะปาด เพียบ สวัสดีแม่และเด็ก
สวัสดี
ทำไมไม่มาทางนี้
อะไรพ่อ
ทำไมไม่มาทางนั้น
หลบหนีย่า ที่อยากให้ย่าโดนขา
เปียกเปียก ดีออก
แม่ว่าเดินทางนี้ไม่มีย่า
เดี๋ยววันนี้ตัดหญ้าแล้วก็เดี๋ยวลองดูพื้นที่ไอ้น้องมันไม่ลงไอ้นี่ที่นะต้นนั้น
อะไรพ่อ
เห็นยังใส่นั้นอยู่
แบบไม่ใช่มันตั้งไว้ข้างๆใช่ไหม
อ๋อ เหมือนยังอยู่ในถุงดำเลย
เอาพ่อเอาอาหารปลาไปเลยใช่ไหม ข้างๆ
ไป ลงไปแล้วไอ้ตูดหมานี่ทำไมไม่ใส่รองเท้ามานี่ตูดหมานะตัวนี้คือตูดหมา
รองเท้าเปียกใช่ รองเท้าที่หลังต้อง เป็นรองเท้ากันเปียก
ไม่มีต้อง เริ่มที่ตัวบุคคลแล้วล่ะ ฮัลโหล <laughs>
หน้าตา ไม่เหรอ
ลงมาเลย
เมื่อคืนพ่อหลับตั้งแต่ 3 ทุ่ม 5
ที่พ่อหลับหลังเพื่อนแล้ว
ไม่แม่ไม่หลับเลย
ที่พ่อยังไม่ที่พ่อเล่นโทรศัพท์นะ
จ้ะ แม่จะหลับไป3 รอบพ่อ ตื้อๆไปรอบ พ่อเข้าห้องน้ำแม่ก็เลยสะดุ้งตื่น ก็รู้ตกใจ แม่ก็ได้หลับประมาณตี 1
ปลา เดี๋ยวใช้มนต์เรียกปลาก่อนนะ มันมีลูกออสด้วยแหละ นี่ไงไงนี่ทุกคนเห็นไหมลูกออสลูกออส
แม่
นั่นไงนั่นไงเห็นปลาไหมเมื่อกี้ มีลูกออส เดี๋ยวซูมให้ดูซูมให้ดู เดี๋ยวรอดูนะรอดูนะ มันจะมีปลาขึ้นมา นี่ไงนี่ไงปลานั่นไงปลา
นกมาขี้เอ็ดตรงนี้
ขี้ที่ไหนแล้ววะ
เนี่ยที่พื้น
มันมากินปลาไง นี่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดทำกระชังนั้นต้องทำตะข่ายปิดไหม เพราะว่านกมากินหมดแล้ว นกมัน
ใช่ไม่ตื่นนะ
ปลาตื่นแล้วนั่นไงนั่นไงนั่นไงทุกคน
อยากกิน
นั่นไงนั่นไงนั่นไงทุกคน
อยากให้อาหารนะ
ลงมา
ลงมาดูเลยเดี๋ยวค่อยไปล้างเท้า
เดี๋ยวค่อยไปล้างเท้าเลยล้างตรงที่สายน้ำแล้วก็ล้างเท้า
เมื่อกี้
นั่นไง
ตัวใหญ่เลย
นั่นไงปลาลงมากินแล้วทุกคนดูสินั่นไงนั่นไงปลาเต็มเลย ปลามารอน้องเปปเปอร์ให้อาหารอยู่ น้องเปปเปอร์ชอบให้อาหารปลามากๆเลยพ่อพูดเหมือนบิงไหมลูก
ยิงไม่ใช่อาหารเป็ด
กิจกรรมยามเช้าของแม่และเด็ก ให้อาหารปลา
ไม่เลยเด็ก
อุ้ยแม่
ฮะ
ในบ่อมีปลาอะไรบ้างคะแม่
ปลาหมอ ปลากดเหลืองแล้วก็ปลานิลจ้ะ
เราเลี้ยงเพื่อทดสอบระบบน้ำนะครับ ปลาก็ยังมีชีวิตรอดได้ดี เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำเป็นกระชังแล้วจะเลี้ยงปลาทับทิมแทน
ใช่ค่ะ
เพื่อจะได้เป็น ปลาเศรษฐกิจ เดี๋ยวรอกินได้เลยใครสนใจ CF ไว้ก่อนได้เลย
อย่ากินนะคะต้องเรียนอย่างเดียว
3 เดือนได้กิน
6 เดือนได้กิน
ปลาสดชื่นอยู่ในอากาศที่ดี
ใช่
กินไปเลยกินไปเลย
ในบ่อนี้มีประมาณ300ตัวที่ลงไว้แต่ว่า ไม่รู้ รอดไหม รอดกี่ตัว แต่ก็ดูเยอะอยู่นะเท่าที่ขึ้นมากินเนี่ย เพราะว่าอาหารให้นี่ก็คือ หมดนะ
เยอะแยะไปหมดเลยอาหาร
น้องชอบเห็นไหม
จะกินให้หมดแต่แม่ให้ปลาอีก แม่ปลาก็จะอิ่มแล้ววันนี้
นั่นดูอาหารนะรู้ถ้ามันไม่ค่อยขึ้นมาแบบนั้นก็คือมันใกล้จะอิ่มแล้ว เดี๋ยวรอก่อนเราได้แต่ว่าอาหารมันหกไงพออาหารหกก็เลยต้องให้หมด
แบบดูดให้ดู
นี่ครับ ตรงนี้เป็นอีกชั้นหนึ่งไงเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบเนี้ยไปอยู่ตรงเนี้ยอีกชั้นหนึ่งทีนี้มันก็จะปลาตัวเล็กๆมันจะอยู่ในที่น้ำตื้นไง พอมันโตมันก็จะค่อยๆไปอยู่ในที่น้ำลึกอีกทีหนึ่ง
ฝนตกน้ำเลยขุ่น
ใช่ ปกติน้ำเราจะใสกว่านี้เดี๋ยวเราจะทำเครื่องเติมอากาศอัตโนมัติด้วยพลังงานไฟฟ้าเอ้ยไม่ใช่พลังงานแสงอาทิตย์ ให้น้องออกแบบอยู่ จะเป็นการเติมน้ำอากาศลงไปปิ้ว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  จะทำให้น้ำมันใสขึ้น รอชมได้เลย
ลูกอะไรนะจระเข้นะสองอัน
ฮะ ในบ่อเรามีจระเข้หรือ
ไปดูดิ
กบหรือเปล่ากบหรือเปล่า เราไปดูกันดีกว่า ทุกคนเห็นไหมในนี้ไม่รู้เห็นไหมแต่นี่เรามองเห็นกันอยู่
อย่างเงี้ยเราลองให้อาหารไปดูดิ
เห็นไหม
ลูกไม่ต้องออกไปนะ
จุดดำๆนั่นนะ นี่จุดดำๆนั่นไอ้นั่นตรงนั้น เดี๋ยวค่อยวงไว้ให้นะ
เป็นอาหารปลา
แต่คิดว่าน่าจะเป็นกบ ไปแอบดูกันดีกว่า ตามไปดู
มันก็อยากไปดูด้วย
มันหนีไปแล้วตัวหนึ่งแม่ กบแน่นอนถ้าแบบนี้ เราเลี้ยงทุกอย่างครับ นี่ไหมมันมีลูกออสด้วยอ่ะ ลูกออสก็มีเนี่ยตามขอบนี่แม่ดูอะ นั่นดำๆมัน เปปเปอร์เคยเห็นลูกออสไหมมาดูดิ ลูกออสเนี่ย
ไปแล้ว
นี่ถ้าเลี้ยงปลากินเนื้อนะ
กินกบ
เลี้ยงปลากินเนื้อกินหมดเลยเนี่ย
กินบุพ่อด้วยใช่ไหม
พ่อตัวเล็ก มันไม่กินบนตัวเล็กหรอก พอแล้วอาหารลอยเต็มแล้วเนี่ย มีกบด้วยนะทุกคนกบมันมาวางไข่ในบ่อน้ำใช่ไหม พาทุกคนไปฝั่งนู้นกัน
เพื่อนยังไม่ตื่นที ปกติเพื่อนตื่นตอน
น้องเปปเปอร์
ฝนหยุด ฝนหยุดก็น้ำใสเลยนะ
น้องเปปเปอร์จ๋า
สุดยอดเลย
ทำไมไม่เอารองเท้ามาเดินนะคะ
จ้า รองเท้ามันเปียกหมดเลย
โอ้ต้นนี่รอดนะครับรอดแบบนี้รอด
นอนแต่ไม่เป็นลูก
รอด อีก3 ปีได้กินลูก นี่ต้นแบบนี้ไม่แน่ใจว่าจะรอดไหม นี่ครับต้นนี้ไม่แน่ใจครับ ดูจากสภาพแล้ว ไม่น่า ดูไม่ค่อยแข็งแรงเลยอันนี้ มะม่วงเบาใช่ไหมแม่นี่ หรือว่ามะปริงเหมือนกัน
มาคุยแม่ตา
นี่มะพร้าวนี่สวยเห็นไหม 4-5 ต้นนี้นี่ตรงนี้สวยนะมะพร้าว มัน
คนละพันกันไอ้นี่ของไอ้เมนไอ้นี่ของมะพร้าวหอม
อ๋อ
ข้าวเต็มเลย
อะไรนะ
ข้าวเต็มหลังคา
เออ
เราได้เก็บเกี่ยวข้าว
ไม่ได้เอามาทำไมหรอ
นี่ตรงนี้น้ำ น่าเล่นตรงนี้ น้ำนิ่งตรงนี้
แต่ว่าเนี่ยต้องเดินมาจากตรงนู้นนะ
ใช่แม่เคยเดินมาเล่นแล้วตรงนี้คนเดียว
เนี่ยตรงเนี้ย
อย่าพัดวังนั้นลงไปนั่นลึกมากท่วมหัวแม่เลยแหละ
อะไรนะ อะไรนะคะ
นี่นะตรงนี้มันตื้นนะไม่แรง
เราต้องเอาหินลงไปดักแบบนี้นะ น้ำมันจะได้ไม่มานะแม่นะเล่นตรงนั้นนะน้ำมันก็จะไม่
ทางหญ้าตรงนั้น เพิ่ม ลดแนวโค้งเขียนตัดฟังแล้วเท่านั้น
ทางเนี้ยฝั่งนู้นน่ะเหรอ
แม่คะ แม่คะแม่
ใครเอาน้ำโค้กมากินตรงนี้หลาวะ เกลือนจริงอะ
แม่คะแม่คะกันหมดแล้ว
แล้วตรงนี้แม่ไม่ได้ปลูกอะไรเลยเหรอ่ะ
อะไรนะ
นี่ตรงนี้ตรงเวิ้งตรงนี้
เดี๋ยวให้ลงก่อนนะลูก
นะโอ้ยแม่
ไม่ถูกกด
โอ้ยแม่แกรู้แล้ว
เดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวแม่อุ้มไอ้นั่นก่อน เดี๋ยวแม่อุ้มขี่หลังเลยเอาลงก่อน เอาไม้ป่าที่เหลือมาปลูก ยังเหลือยังปลูกไม่ครบอยู่
ตรงนี้เหรอ
ก็ปลูกตรงนี้
อย่าปลูกตรงนี้เดี๋ยวต้องทำไอ้นี่ไงศาลาตรงนั้นด้วย แล้วก็
เดี๋ยวค่อยไปปลูกแทรกได้
แต่ปลูกได้ตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็น่าทำลานกางเต็นท์เหมือนกันนะ ไม่ว่าทำลานกางเต็นท์ตรงไหนเดียว
ตรงนี้
ตรงนี้ก็ดีนะ ตรงนี้ก็
เอา 1 2 3ไปขึ้นนะ1 2 3ไปขึ้น เนี่ยจะต้นนี้เดี๋ยวเจ๊ไม่เห็นแน่นี่
นี่อ่ะ
หาอะไรมาปัก
เดี๋ยวปักให้ตั้งไว้เลย
ต้นนี้ด้วย ต้นนี้พอเห็นไหม
ไหนวะ
นี่ต้นนี้
ไว้
เอาหาไม้อะไรมาเสียบเลย
ไว้ เดี๋ยวรอไม้ม็อบไหม หรือว่า
นี่เอาไหม ว้าว
บ๊ายบาย
ไปเลยนะ ไปพร้อมกัน ไปถ่าย